ไหมคะ ข่าวในพระราชสำนักเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรคะ พระมหากษัตริย์ พระราชินี แล้วก็เชื้อพระวงศ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การไปเสด็จพระราชดำเนิน พระราชกรณียกิจ การไปพักยังต่างแดนการใครคะ ที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ที่อยู่ในโรงพยาบาลเพื่อเฝ้ารักษาพระอาการประชวรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรที่จังหวัดสกลนคร ไหนใครเคยได้ยินพวกเธอได้ยินไหม
เคยครับ ตอนนั้นผมไปรับอัน
วันที่ 17 นี้ ครูโรงเรียนเราก็สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทมีสองท่านนะคะ ก็คือพ่อครูมารุตเสนาชัย แล้วก็พ่อครูพรพวิทย์นะคะ ก็พ่อครูพรพวิทย์เนี่ยจบสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท พ่อครูมารุตสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ ใครที่จะแสดงความยินดีก็สามารถนำดอกไม้หรือเขียนการ์ดหรือทำการ์ดเพื่ออวยพรในความสำเร็จครั้งนี้ของคุณครูด้วยนะคะ
ได้หยุดไหมครับ
อะไรนะคะ
ได้หยุดไหมครับ
ได้หยุดอะไรคะ วันเสาร์อยู่แล้วค่ะ วันเสาร์แต่พ่อครูพรพวิทย์ไม่ได้เข้ารับพระราชทานนะคะ มีแค่พ่อครูมารุตที่เข้ารับพระราชทาน ทีนี้จังหวัดสกลนครของเราเป็นจังหวัดที่โชคดีมากๆเลยที่ได้เป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ ที่มหาวิทยาลัยต่างๆ ให้ผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรที่ในจังหวัดสกลนครของเราทำให้หนึ่งถนนพวกเธอสังเกตถนนแต่ละเส้นทางจะสะดวกสบายแล้วก็ปรับปรุงตกแต่งให้สะดวกสวยงามนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกปรับภูมิทัศน์ต่างๆให้สวยงามสองหลังจากปรับภูมิทัศน์แล้ว การค้าขาย เป็นยังไง ถ้าคนทุกจังหวัดมารวมตัวอยู่ที่จังหวัดสกลนครจะเกิดอะไรขึ้น
อึดอัดครับ
เธออึดอัดไม่ได้นะ เพราะว่าแม่ค้าเนี่ยเขาดีใจมากเลยที่จะมีการ เฝ้าราชทานปริญญาบัตรได้ขายสินค้า
ขายดี
ได้จำหน่ายสินค้าขายของกิน ของใช้ น้ำดื่มน้ำมัน อะไรอีก
ขนมครับ
ขนมของฝากของที่ระลึก ก็ได้จำหน่ายนะคะ
ดอกไม้ด้วยครับ
ดอกไม้ก็ได้จำหน่าย
ตอนนั้นผมไปรับปริญญาพี่ผมครับ
ค่ะ ทีนี้นะคะความสำคัญของ การพูดจัดลำดับความพูดไม่ว่าจะเป็น
ได้ปะ
พูดกับพระสงฆ์พระสงฆ์นี่เขา ใครที่ได้พูดคุยแล้วก็บ่อยๆคะ
ไม่รู้
ไปไหนมาคะทำไมมาช้าจังเลย
นะครับ
ไปไหนมาคะ
ผม
วรวิทย์
แวะเข้าห้องน้ำครับ
แวะเข้าห้องน้ำ เธอทำอะไรคะ
ผมก็อยู่ดีๆก็ถามผมจะเห็นไหมผมก็ ใช่ครับ พอก็ ให้ผมยืนรออยู่ตรงนั้นแล้วผม
แล้วเธอก็ไม่ได้ แล้วเธอก็มานี่เลย
ครับผมก็รีบมาเลยครับ
เอาเรา ครูจะให้ใครดีนะมาจับฉลาก ทายคำ
ไม่เล่นอันมือขวาครับ
ไม่ค่ะยังค่ะไม่ค่ะเพราะเธอมาช้าค่ะ
กลุ่มเดิมแม่เก็บวันนั้นมา
อ่ะให้ เอามาหยิบคำหนึ่ง แล้วก็ ยืน อ่าน ให้อ่านเป็นคำราชาศัพท์นะคะ คำราชาศัพท์ค่ะ คำว่าญาติเป็นคำราชาศัพท์คำว่าอะไรคะ เมื่อวานนี้เราเรียนแล้วนะ คาบที่แล้วเราเรียนแล้วนะคะ พระอัยยิกาถูกค่ะปรบมือให้แทนหน่อยค่ะ
มาด้วย
ต่อไปค่ะใครอยากจับอีก
ผม
คำว่าอะไรคะ ตอบเป็นคำราชาศัพท์นะคะ ปู่เป็นคำราชาศัพท์ค่ะ พระอัยกา ประมือค่ะ ต่อไปใครอยากจับอีก ซันนี่นะคะ
คุณต้องยืน เรียก คำราชาศัพท์อะไร
พระสุนิสา
นิสา
พระสุนิสา พระสุนิสาพูดดังๆลูก
พระสุนิสา
พระสุนิสาใครอยากจับอีก อ้าวภูมิ
โอ้พูดจับเลย
เอาเธอยกมือเร็วๆเอายกมือแล้วก็จับเลย เอาอ่าน
ลูกเคย
ลูกเขย อะไรนะคะ พระชามาดา ใครอยากจับอีกยกมือ บาส
ให้ในเพจจับบ้างครับ
พ่อพระอะไรคะ
สมเด็จพระ
เอาใหม่ดังๆค่ะ ต่อไปใครอยากจับอีกนะ
ในเพจครับ
หลานพระ ราชนัดดา ต่อไปค่ะ ใครยังจับอีก นะ
พระ
พระมา พระอะไรคะ ฮะ พระมาตุจฉา ต่อไปค่ะ ใครอีก ลุง พระอะไร พระมาตุราถูกต้องค่ะ คำเหล่านี้เป็น คำราชาศัพท์นะคะ ที่นักเรียนควรศึกษา ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่เท่าไหร่คะ รายการเรียนรู้ที่ 6 หน้าที่เท่าไหร่ 30 20
29ครับ
30 นะคะ 30 ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้คำราชาศัพท์ให้ถูกต้อง อันนี้ 10 คะแนนนะคะ เอาลงมือทำเลยค่ะ หน้าที่ 30 นะคะ